นะครับ โอ้ とても美味しいです Hello วันนี้นะครับเราเจอชายหาดแถวๆโรงแรม เป็นแบบว่าชายหาดใต้สะพานคือไวท์โคตรดีเดี๋ยวพาไปดูนะ แต่ว่าตรงนี้มีร้านขายของกินน่ารักมาก Jerry Chicken Hi Onion 없어 อ๋อ finish ありがとうございました。 Onion 美味しいですか？
Very very very
美味しいです。 โอ้ありがとうございました โอ้ยคนญี่ปุ่นน่ารักมาก ตอนแรกคืออยากจะกิน onion นะครับ แต่ว่าเขาขายหมดแล้ว เขาก็เลยให้เป็น chicken นี้มาแทน อ่า อืม อืมอร่อยมากอ่ะ อืมとても美味しいです เบียร์ของดีโอกินาวานะครับ โอ้ อร่อยมาก หาดนี้นะครับ เหมือนเป็นแบบว่าหาดใต้สะพานที่แบบทะเลตรงนี้คือเล่นได้แล้วมันก็แบบว่า vibe สวยดีมาก คือริมทะเลมันแบบว่า ชิลมาก ชิลแบบชิลมากอ่ะ อร่อย เราลงไปเล่นทะเลกันดีกว่าไปนะครับจะลงไปแล้วนะ อ่า โคตรชิลโอกินาวานี่มันแบบชิลแบบชิลสุดไปเลยอะ ทะเลริมสะพานอะแล้วคือน้ำใสมากแบบใสมากอะเดี๋ยวดูเด็กแก๊งนี้เขากระโดดนะ Ready? Ready? 하나 둘 셋 아 감사합니다 감사합니다 โอ
大衆キッチン玉屋。
้ ทามายะโอโอชิですか
Wow. Wow. You from?
อ่า Thailand
Thailand.
อ๋อ
Oh.
Thailand โอ้ Taiwan Thailand
Oh.
日本人愛してるよ。
Okay. Yeah. Okay.
うん。
Okay.
うん。おいしいです。とても美味しいです。ありがとうございました。คนญี่ปุ่นน่ารักมากเลย พอเป็นโอกินาวาแล้วแบบสนุกมาก ทุกคนโคตรจะ joy I love โอกินาวา愛してるよ。